พิเศษสุดด้วย smart key แบบนี้เลยครับ ตื่นเต้นมากเลยครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรีวิวเจ้าตัว Civic Gen 11 ตัวล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้เลยนะครับ จะไปดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง พร้อมแล้วไปกันเลยครับ เรามาอยู่กับตัว Civic RS กันแล้วนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,199,000 บาท เป็นไงถูกใจหรือเปล่าครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาทุกคนชมนะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดต่างๆของเจ้าตัว Civic คันจริงว่ามันสวยงามแค่ไหน โอ้ดูดิ นี่ไฟเขานะครับ ไฟหน้าเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเป็น Full LED เลย เห็นไหม เรามาดูตรงนี้ดีกว่า นี่จะมี Daytime Running Light นะครับ ส่วนตรงนี้ นี่แล้วก็มีตรงนี้ด้วย แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่เป็น LED ไฟข้างในนะครับ ก็เป็น Full LED ด้วย สวยงามมากๆ รวมถึงด้านล่างนี่ไฟตัดหมอกของเขาก็เป็น Full LED นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในชุดแต่งของเขาชุดของเขาในตัว RS นะครับ นี่คำว่า Civic และตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ตรงกันชนหน้านะครับ มีตัวโลโก้ RS ติดอย่างชัดเจน โฉมใหม่นี่ก็ต่างกับโฉมเดิมเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนใหม่ในดีไซน์ด้านหน้าทั้งหมดเลย เราจะเห็นว่าไฟหน้าเนี่ยนะครับ ปรับเปลี่ยนใหม่เยอะมาก ดูหล่อมากเลยนะเนี่ยคันจริงอะ่ะ ทุกคนเห็นในรูปอาจจะยังไม่ค่อยชอบนะครับ บางคนก็อยากให้ลองมาดูคันจริงครับว่ามันเจ๋งมากๆ และคันนี้นะครับ มาพร้อมกับ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อยด้วย เจ๋งมากๆเลยครับ รวมถึงได้กำลังแรงม้าถึง 178 แรงม้าที่เป็น VTEC Turbo ด้วย คันนี้นี่รับรองว่าขับมันแน่นอน เดี๋ยวผมจะลองขับให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่ามันจะขับมันแค่ไหน รวมถึงได้แรงบิดถึง 240 นิวตันเมตรด้านหน้าสวยมากอะ่ะ นี่คือสีดำนะครับ ดูดุมาก นี่ส่วนของตรงนี้นะครับ เราจะไม่สามารถยกขึ้นมาได้เลยนะ เพราะถ้าเรายกเนี่ยมันจะพัง มันจะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบมีรูช่องตรงนี้ไว้แล้ว เพื่อเปิดน้ำเราจะต้องกดผ่านรถเท่านั้นนะครับ เรามาดูส่วนต่อไปดีกว่าครับ ส่วนต่อไปนี่ล้อ เราจะเห็นในรูปนะครับ หลายๆคนที่ทำรูปมาไม่สวยนะ แต่พอมาดูคันจริงนี่มันสวยมากเลยนะ 5 ก้านเนี่ย5 ก้านอย่างเท่5 ก้านคู่ แต่ไม่ใช่เป็นทูโทนนะ เป็นแบบสีดำเลย เขาออกแบบมาเป็น RS คือเหมือนให้รถดูดุมากๆ แล้วตัวนี้ได้ดิสเบรก4ล้อด้วยครับ ให้มาดีนะ ฟังก์ชันพวกนี้ เดี๋ยวเรานี่ไฟเลี้ยวเป็น LED สวยงามนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น อาจจะต่ำลงนิดหน่อยนะครับแต่เขามีการปรับแต่ง ให้เวลาอยู่ภายในห้องโดยสารจะไม่ดูเตี้ย เดี๋ยวเราจะไป สัมผัสภายในห้องโดยสารอีกรอบนะครับ ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นยาวขึ้น ถือว่าใช้งานได้ดีนะทำมาดี ส่วนนี้โหราคาล้านอันนี้น่าตินิดนึงนะครับก็คือ เห็นไหมเห็นอะไรไหมตรงนี้โอเคอยู่เป็นไฟ LED สวยงามแต่ส่วนของไฟเลี้ยวนี่นะครับเป็นไฟหลอดอยู่โอ้นี้ก็ราคา ลดราคาล้านกว่าบาทน่าจะให้ไฟ LED มาเป็นฟูลทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ Honda เรามาดูในส่วนของท่อก็ได้ต่อไปนะครับท่อเห็นไหม ท่อเป็นท่อคู่ออกจริงด้วย อันนี้ก็มีความสวยงามสไตล์ Civic เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง เวลาเราจะต่อท้ายเขาจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม ก็สวยอยู่นะครับ แต่เสียดายไม่เป็น LED อันนี้เป็นทับทิมตาทับทิมอยู่ด้านข้างสองข้าง และตรงนี้ผมชอบมากเลย ผมดูตรงนี้นะครับเราจะเห็นเป็นสปอยเลอร์หลัง เห็นไหมสปอยเลอร์หลังเขาอะขึ้นมาแบบนี้เลย สวยอะ ถ้าเรามาดูมุมนี้นะครับ เป็นไงสวยนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดอีกจุดนะครับที่เขาไม่ให้มาก็คือฝาท้าย นี่เวลาเปิดเหมือนฝาท้ายไฟฟ้าเลยใช่ไหมแต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าจะเป็นระบบของเขาที่สามารถเปิดขึ้นมาได้ภายใน ปิดได้ดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกัน ภายในกว้างมากอ่ะทุกคนอันนี้กว้างจริงอันนี้ยอมรับเลยภายในเขากว้างจริงข้างหลัง นี่แทนแทน และเขาก็มี ยางอะไหล่ให้ด้วยอันนี้ ชื่นชมว่าเยี่ยมมากครับมียางอะไหล่ด้วย ภายในดีดีมากๆดีมากๆหมายถึงมันกว้างนะครับ แต่ตอนที่เราปิดเราก็ต้องปิดแบบ ใช้มือปิด ต่อไปเราจะไปดูรถใน ส่วนของ เดี๋ยวนะเราไปดูเส้นสายก่อนนี่เส้นสายเขา จุดนี้นะครับเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เขาเปลี่ยนแปลง ก็คือ ไฟเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่กุญแจเห็นลูกกุญแจไหมถ้าในกล้องอาจจะไม่เห็นเราสามารถไขกุญแจผ่านตรงนี้ได้แต่เราต้องเลื่อนไม่เหมือนแต่ก่อนจะอยู่แถวๆนี้ ต่อไปเราจะไปดูในส่วนของ ภายในรถนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูพูดถึง Honda Sensing เลยแล้วกัน Honda Sensing มันจะมาจากนี่เลยครับตัวกล้องของเขาข้างหน้าตรงนี้เลย Honda Sensing ที่เพิ่มเข้ามามีระบบเพิ่มเข้ามาด้วย แล้วก็ Honda Sensing ได้ทั้งหมด 3 รุ่นเลยนะครับ ที่มันมีรุ่น EL 906,000อะครับ 964,900 บาท แล้วก็รุ่น EL พัดเป็น 1,009,900 บาท แล้วรุ่นนี้คือ RS 1,199,900 บาทครับ และในส่วนของ Honda Sensing นะครับที่ได้มา ก็จะได้ระบบที่เป็น Adaptive Cruise Control ACC อันนี้ให้มาดี ให้มาแบบตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดวิ่งด้วย อันนี้ก็ขอชื่นชมว่าให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับ ต่อไปเป็น Lane Keep ก็คือการรถออกนอกเลน แล้วก็มีระบบที่ช่วยดึงกลับด้วย ระบบเตือนการชนแล้วก็คนเดินรถ อันนี้ไอมีระบบเบรกด้วยนะครับ เวลาเราเจอคนแบบจะมาชนอะไรเงี้ยเราก็จะเตือนแล้วก็เบรกให้เราอัตโนมัติ ไฟสูงนะครับ ปรับอัตโนมัติด้วย รวมถึงระบบที่เพิ่มเข้ามานะครับ จะเป็นระบบของเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ มันมีกล้อง เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของกล้องกันดีกว่า นี่เราจะเห็นได้ชัดว่าตรงนี้เป็นกล้องก็คือเราจะได้ Lane Watch มา Lane Watch ของ Honda เป็น Honda Lane Watch ส่วนกล้องตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นกล้องหลังเห็นไหมกล้องถอยหลัง แต่เราจะไม่ได้กล้องที่เป็นรอบคันนะครับ เพราะว่าเห็นไหมจุดนี้เราจะไม่เห็นมีกล้องเนาะแล้วก็จะไม่มี blind spot ด้วย ไม่มี blind spot นี่ก็นั่นแหละห่วงนิดนึงนะ Honda ไม่ให้กล้องรอบคันสักที แล้วก็ blind spot ก็ไม่มีให้แค่ Lane Watch สวัสดีทุกคนเราอยู่ที่ภายในของ Honda Civic Gen ล่าสุดแล้วครับ คือ Gen 11 โหภายในเขาดูหรูหรามาก สวยงามอ่ะ นี่ผมเลื่อนแบบเบาะไฟฟ้าด้วยครับ แน่นอนราคาตั้งล้านหนึ่งไม่ได้เบาะไฟฟ้ามานี่น่าเกลียดแน่นอน ได้เบาะไฟฟ้ามา จอตรงนี้นะครับ จะเป็นจอแบบ TFT เป็นแบบดิจิตอล Full Digital ทั้งหมดเลย ตัวเริ่มต้นก็ได้เป็น Full Digital ด้วย แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างตัวนี้กับตัวเริ่มต้นและตัวกลางนะครับ ก็เป็นการดีไซน์จอข้างใน เวลาแบบเข้าระบบการแสดงผลในหมวดต่างๆ จะต่างกัน และตัวท็อปสามารถกดในหมวดสปอร์ตได้ด้วย มีหมวดสปอร์ตให้เล่น ตัวอื่นจะไม่มีหมวดสปอร์ตนะครับเฉพาะ RS เท่านั้น และจุดที่ดีๆอีกก็คือ นี่มี Wireless Charger ให้ด้วย ช่องรองแก้ว 2 ช่อง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆ ข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เวลาเราเปิดไฟเลี้ยว นี่ผมจะเปิดไฟเลี้ยวให้ดู ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ปึ๊บปึ๊บกดตรงนี้ด้านขวา จอตรงนี้ก็จะขึ้นมาเฮ้ยแต่เหมือนจอก็ไม่ชัดมากเท่าไหร่นะเนี่ย แต่ก็มีเซ็นเซอร์บอกว่าห่างแค่ไหนอยู่ แต่ก็เสียดายแหละครับ ได้แค่ lane watch ไม่ได้ blind spot เนาะ นี่หน้าจอเขาจะเป็นแบบนี้เลย หน้าจอเขาจะเป็นโทนสีดำนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นออกสีดำๆเหมือนกัน ส่วนนี้ โอ้โห ส่วนนี้คือสวยมากๆนะครับ อันนี้ต้องแบบ ชื่นชมของ Honda มากๆเลยว่าจุดนี้สวยงามจริงๆ นี่ตรงเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนตะข่ายเหมือนตะข่ายเลยอะดูดิ เนี่ยให้ความรู้สึกแบบแปลกใหม่อะตรงนี้เป็นไงบ้างเอ่ย นี่ที่เก็บของก็เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะ แล้วตรงนี้ก็ให้ความรู้สึกแปลกใหม่จริงๆ เวลาเราเลื่อนนะครับ เอ้ย มันไม่รู้เลยนะว่าไอ้ตรงนี้ข้างในมันเป็นแบบ แอร์ แปลกดี เราสามารถเลื่อนได้ทุกทิศเลยเห็นไหม เลื่อนแบบนี้นะครับทุกคน เฮ้ย เรามองไม่เห็นเลยนะข้างในอ่ะ <laughs> เก๋อ่ะ ดี ตัวนี้ก็เป็นออโต้ ตัวนี้เป็นซ้ายขวาเลยนะครับ เฮ้ย แอร์เปิด เวลาเราขึ้นแล้วไอ้จอตรงนี้เราก็จะเห็นด้วยว่า เราหมุนไปที่เท่าไหร่ โอเค แต่ก็นี่แหละนะ จอเขาเหมือนถ้าเทียบกับรุ่นอื่น รุ่นอื่นๆเขาจะเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่า เป็นโทนสีดำอ่ะ ไม่ใช่เล่นสีสันเหมือนกับยี่ห้ออื่น ก็อาจจะเป็นสไตล์ของ Honda นะครับ เราไปดูในส่วนต่อไปนี่ก็จะเป็นช่องที่ไว้ เสียบที่ชาร์จแล้วก็จะมี 12 โวลต์ เกียร์เขาก็จะเป็นแบบของ Honda แหละ แต่คันนี้มาด้วยความแรงนะครับ 240 นิวตันเมตรเลย 178 แรงม้าเลยนะครับ เป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบ ได้ auto brake hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า อันนี้ก็ดีนะครับ นี่ส่วนที่เป็นตัว RS จะได้สามารถเพิ่มโหมดสปอร์ตได้ จุดตรงนี้ ข้างในไม่มีอะไรมากไว้เก็บของถือว่าใช้ได้ครับ จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่น่าเสียดายของ Honda ไม่ใส่ไฟมาให้ ผมเปิดตรงนี้แล้ว เปิดก็ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟแต่งหน้ามาให้ด้วย โอ้ รถเป็นล้านนะเนี่ย โอเค อย่างที่เรารู้นะครับ คันนี้ได้ Adaptive Cruise Control มาก็จะมีสามารถเซตค่าตั้งค่าอะไรต่างๆได้ แต่สวยอะข้างในอะสวยข้างในนะครับผมลืมบอกว่ามันมีความพิเศษอีกอย่างนึงนะเดี๋ยวผมจะให้ดูก็คือ ด้านหน้ารถเนี่ยครับ จุดเนี้ยเขามีการทำใหม่มาเพิ่มเติม ให้เราแบบ ดู โล่งขึ้นเราจะดูโล่งขึ้นภายในห้องโดยสาร เราจะเห็นแบบโล่งขึ้นกว่าเดิมเยอะขึ้นนะครับทำให้ทัศนวิสัยดีขึ้นและคันนี้ เพิ่มความเก็บเสียงได้เยอะมากๆพี่เซลบอกเพราะว่าเขาได้เพิ่มโฟมได้เพิ่มอะไรต่างๆเยอะมากรวมถึงล้อนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูส่วนล้อนะครับเขามีการทำตรงเนี้ย ตกแต่งเขาเรียกอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้มีการเก็บเสียงมากขึ้นเราจะสามารถเก็บเสียงที่เข้าไปในห้องโดยสารลมที่ผ่านล้อเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับก็เลยทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นรวมถึง ดีไซน์รถเขาที่มีการทำให้มีการเก็บเสียงมากขึ้นภายในตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหลังของรถแล้วนะครับรถ Honda Civic บอกเลยว่า Legroom เขา เหลือ กว้างคันนี้กว้างมาก Honda Civic คันนี้ใหญ่กว่าตัวเดิมนะครับ ใหญ่กว่าตัวเดิมกว้างขึ้นโอ้ถือว่าเยี่ยมอ่ะภายในห้องโดยสาร ดีมาก ทัศนวิสัยใช้ได้ทัศนวิสัยคือดีเลยอ่ะเพราะว่ากระจกก็กว้างกระจกหน้าก็กว้างเพิ่มขึ้นโห เฮ้ย แต่อยากชมนะครับเบาะเขานั่งสบายมากเบาะเขานิ่มอ่ะเนี่ย ปรับพอดีเลยอ่ะ ไม่เมื่อยหลังเลยนะเนี่ยเพราะว่ามันเอนพอดีเอนไม่ได้เอนลงไปอีกเอนได้ไม่ เอนไปไม่ได้นะครับก็เป็นจังหวะเดียวนี่แหละแต่ก็ให้เห็นได้ชัดว่าสบายขึ้นเยอะเลย นิ่มนะครับเบาะหลังถ้าใครแบบจะซื้อไปเป็นแนวครอบครัวสบายเลยคันนี้ เราไปดูส่วนต่อไปดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างที่พักแขนนะครับ เรามีที่พักแขนเพิ่มเข้ามามีแก้วน้ำ2ใบแต่มันจะไม่ได้ล็อกนะมันก็จะมาโดนกับ ไอ้เบาะนี่แหละ เห็นไหมเบลสีดำ จะเป็นเบาะหนังเบาะเขานิ่มอ่ะอันนี้ชอบมากเลยครับเบาะนิ่มมาก แต่ที่น่าเสียดายคือจุดนี้โอ้โห Honda ไม่น่าทำกับพี่แบบนี้เลย ไม่มีช่องแอร์หลังมาในรถราคา 1,199,900 บาทในตัว RS เลยนะเนี่ย โอ้ใจร้าย นี่แหละ Honda Thailand ผมบอกเลยว่า มีการกักกันเกิดขึ้นหลายจุดแล้ว แต่ได้ช่องเสียบมา2ช่องอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะรับได้หรือเปล่าแต่หน้าตาใหม่นะหน้าตาเขาสวยดุนะครับ
สวัสดีค่ะทรายนะคะ อยู่ที่สมิธฮอนด้าสาขาบางนาค่ะ ติด BTS อุดมสุขนะคะ สามารถเข้ามาที่โชว์รูมแล้วก็ถามหาทรายได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อค่ะ 0854844902 ค่ะ เบอร์นี้นะคะก็จะเป็นเบอร์โทรเดียวกับ ID Line นะคะ สามารถบันทึกเบอร์แล้วก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นแคมเปญดีๆได้เลยค่ะ
ส่วน Digital Key อันนี้นะครับใช้แทนรีโมทได้เลยสามารถเปิดรถแล้วก็เข้าไปสตาร์ทเครื่องได้เลยครับ สะดวกมากๆเลยตัวนี้ และเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าครับเจ้าตัว Civic Gen ใหม่ Generation นี้ ถ้าอยากให้ผมรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ